สวัสดีครับหมอหนุ่มนะครับนายแพทย์ไพสิทธิ์ตระกูลก้องสมุนนะครับเป็นแพทย์เชี่ยวชาญด้านเอเิชันนะครับหมอจบปริญญาโทแล้วก็อเมริกันบอร์ดแอนตี้ไอจิ้งนะครับแล้วก็จบปริญญาโทนะครับโภชนาการทางคลินิกนะครับที่คณะแพทย์นะครับมหาวิทยาลัย UCL นะครับที่ลอนดอนครับวันนี้นะครับหมอจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของผลไม้นะครับผลไม้ตัวแรกนะครับที่จะพูดถึงนะครับก็จะเป็นตัวฝักข้าวนะครับหรือแกลฟรุตนะครับหรือผลแกล ผลแกะเนี่ยจะมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์นะครับก็คือเป็นสารพืชเคมีนะครับที่เรียกว่าไลโคปีนนะครับไลโคปีนจริงๆเราเจอในมะเขือเทศด้วยนะครัพบเขาพบว่าในผลแกะเนี่ยมีความเข้มข้นของไลโคปีนนะครับมากกว่ามะเขือเทศนะครับเจ็ดสิบเท่านะครับ นอกจากนั้นก็คือ,อยังพบสารตัวหนึ่งนะครับเรียกว่าเบต้าแคโรทีนนะครับเบต้าแคโรทีนเราเจอในแครอทนะครับเพราะพบว่าในผลแกะเนี่ยมีเบต้าแคโรทีนนะครับสูงกว่าแครอทเนี่ยประมาณ10เท่านะครับไลโคป,ปีนมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับไลโคป,ปีนเนี่ยก็มีงานวิจัยเยอะเกี่ยวกับเรื่องของอต่อมลูกหมาก นะครับแล้วก็มะเร็งต่อมหมากอีกตัวหนึ่งสารสำคัญนะครับเบต้าแคโรทีนเบต้าแคโรทีนไหนจริงมีประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของภูมิกันด้วยนะครับสิ่งสำคัญอีกอย่หนึ่งก็คือเบตาา้าแคโรทีนเะนี่ยมีประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของสายตานะครับพบว่าเบตาา้าแคโรทีนนะครับที่อยู่ในผลแกะเนี่ยช่วยป้องกันโรคจอประสาทตาเสือ่อมผลไม้ตัวถัดไปนะครับที่จะพูดถึงก็คือชัยนิ ไนเซียมนะครับมีสารซีซนทีนะครับถ้าเปรียบเทียบกับพืชชนิดอื่นเขาพบว่ามีซีซนทีนะครับสูงกว่าข้าวโพดนะครับสีเท่าผลไม้ตัวถอดไปนะครับที่จะพูดถึงก็คือซิลี่ิลี่เป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่มีวิตามินซีค่อนข้างสูงมากเมื่อเทียบกับผลไม้อื่นนะครับถ้าเอาง่ายๆเลยก็คือส้มในส้มก็มีวิตามินซีอยู่แล้วแต่ว่าซิลี่ฟรุตเนี่ย มีความเข้มข้นของวิตามินซีมากกว่าส้มนะฮะ60เท่านะครับประโยชน์ของวิตามินซีที่เรารู้กันดีก็คือเรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับวิตามินซีเนี่ยช่วยปกป,ป้องอการตายของเซลเล์เมเลือดขาวนะครับกลุ่มพวกลิมโฟไซต์นะครับช่วยเพิ่มจํานวนเม็ดเลือดขาวนะครับอนอกจากนั้นเนี่ยวิตามินซีเนี่ยยังช่วยเรื่องของการเป็นหวัดน,นะครับ วิตามินซีหลายคนจะคิดว่าการทานวิตามินซีเนี่ยป้องกันเรื่องของหวัดนะฮะแต่งานวิจัยทางคลินิกจริงๆเขาพบว่าคนที่เป็นหวัดแล้วทานวิตามินซีนะครับก็คือจะช่วยย่นระยะเวลาของการเป็นหวัดลงนะครับแล้วก็ช่วยลดความรุนแรงของการเป็นหวัดนะฮะอีกอันนึงก็คือเรื่องของผิวพรรณนะครับการเสริมวิตามินซีช่วยเรื่องของกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะครับในชั้นหนังแท้ของเรานะครับแล้วก็ วิตามินซียังช่วยลดสารก่อภูมิแพ้ที่ชื่อว่าฮิสตามีนนะครับลงนะครับประมาณ4 0เพราะฉะนั้นการเสริมว,วิตามินซีเนี่ยก็จะช่วยลดอาการภูมิแพ้ว่าจะเป็นภูมิแพ้จมูกนะครับหรือผื่นแพ้ผิวหนังด้วยครับผลไม้ตัวสุดท้ายนะครับที่จะพูดถึงนะครับก็จะเป็นซีบักทอนนะฮะซีบักทอนเนี่ยจะเป็นผลไม้ที่มีวิตามินอ e ีสูงมากนะครับแล้วก็มี กรดไขมันนะฮะโอเมก้าสามโอเมก้าหกแล้วก็โอเมก้าเก้าอาจจะเป็นทางเลือกในการเสริมโอเมก้าสามนะครับสำหรับคนที่ไม่รับประทานพวกปลานะครับวิตามินอ e ีนะครับคนบาสําคัญเลยก็คือช่วยปกป้องเซลล์นะครับวิตามินอ e ีเป็นสารต้านฮันมูดอิสระนะครับที่ละลายในไขมันนะครับก็คือช่วยปกป้องเยื่อหุ้มเซลล์เราคนที่รับประทานวิตามินอ e, ีเพาะผมว่าวิตามินอ e นะีเนี่ย ช่วยทําให้ผิวทนแสงแดดมากขึ้นช่วยปกป้องการทําลายเซลล์ผิวหนังที่เกิดจากการสัมผัสพวกนังสี UVa แล้วก็ UVb ด้วยนะครับสารสาคัญนะครับอีกหนึ่งตัวนะครับที่อยากจะพูดถึงนะครับก็คือ,อแคโรทีนนะครับแต่แคโรทีนตัวนี้เรียกว่าไลโปแคโรทีนนะครับอยู่ในผลฟักข้าวนะครับไลโปแคโรทีนนะครับมีความแตกต่างจากแคโรทีนโดยทั่วไปนะครับถ้าพูดให้เข้าใจง,ง่ายๆก็คือ เป็นลักษณะเป็นไลโปแคลรทีนที่เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีนาโนแบบธรรมชาติเราไม่ต้องทำเป็นเทคโนโลยีนาโนนะครับซึ่งไลโปแคารทีนนะครับที่อยู่ในผลฝักข้าวนะครับก็จะช่วยเรื่องของการดูดซึมนะครับของสารต้านอารมูลอิสระอื่นๆนะครับที่อยู่ในผลไม้เช่นอื่นนะครับให้ดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้ดีด้วยครับ